เอกกี้ซียูสวัสดีครับนะฮะคลิปนี้เอกกี้ก็ มารดรั้วรดสวนพี่น้องนะครับ รดต้นมงต้นไม้นะครับ อุตส่าห์ดีใจพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ เอ่อ คิดว่าพายุจะเข้าเนาะโอ้โห ตั้งอกตั้งใจไว้อย่างดีว่าหนึ่งเราไม่ต้องรดสวนนะครับ สอง กะว่าของปงของป่าผักกระจงกระเจียวแมง จีนุงจีนูนนะครับ คือสิออกพี่น้องเอาไปมาโอ้ เงียบกริบครับวันนั้นวันเดียวเลยพี่น้องนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็พื้นดินก็กลับมาสู่สภาพเดิมอีกแล้วครับแห้งขอดคือเก่าพี่น้อง โอ้ย นะครับ เห็นบอกว่าพายุจะเข้า ดูในข่าวก็นะครับรอบนี้อุตส่าห์ดูข่าวเตรียมตรงเตรียมตัว ว่าจะมามีพื้นที่จังหวัดเราด้วยเนาะพอดูไปดูมา ไม่มาสักหยด <laughs> โอ้อดเลยครับพี่น้องนะครับ อดฝนเลย ก็เลยเอ้า ทำไงได้นะครับ ความตั้งใจแรกก็คือว่าไอ้อันนั้นนะพี่น้อง ว่าจะไปหาของป่านะดอกกระจงดอกกระเจียว อ้าวอะไร มาจากไหนนี่
สวัสดีค่ะ
อ้าวไปไหนมา
<laughs> เอาใบเตย
เอาเตยอยู่ไหน
เอาใบเตยอยู่ตรงข้างสระ
อ๋อ อ๋อไว้ทำอะไร
จะไปทำข้าวเหนียวมูนให้เด็กๆ
อ๋อเหรอ
เด็กๆอยากกินอีก
แล้วแล้วอะไรนะนะในมือมะม่วงอะไรนะ
<laughs> มะม่วงมันหล่น <laughs> หล่นให้กินพอดีเลย
ลูกเดียว ลูกเดียวน่ะนะ
ลูกเดียว
เออเออเอาเอาเอา โอเคโอเคค่อยคิดว่าเจ้าอยู่หน้าร้านนี่นั่นเลย
<laughs>
แล้วใครอยู่หน้าร้านให้เรา
อ๋อทนทน
อ๋อโทษนะ
อ่าทนทนอยู่ให้
โอเค งั้นมีคนเฝ้าแล้วฮะ โทษขายของให้เหรอ
<laughs> ไปละไปละ
โอเค bye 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 อืม นี่ เอฟ ซี ผมก็ กำลังคุยเรื่องอะไรเมื่อกี้นี้ เอฟ ซี ถึงไหน ไอ เนาะของป่าเนาะนะครับนะ ตั้งใจว่าจะเข้าไปหาของปงของป่าดอกกระเจียวโอ้นะครับ ผิดคาดนะครับ เอฟ ซี เนาะ ฝนไม่ตกพี่น้องเอ้ยนะครับอุตส่าห์อยากให้ตกแบบหนักๆจัดหนักๆเต็มๆเลย นะครับเอาให้มันแบบว่าโอ้โหน้ำ หงน้ำค้างเลยพี่น้องสรุป ไม่ตกด้วยพี่น้อง <laughs> ของปงของป่าก็น่าจะ อาจจะมีนะครับแต่ว่าไม่เยอะเนาะถ้าได้ฝนได้น้ำเนี่ยมันจะได้เยอะนะครับ เอฟ ซี มันจะได้หลายพี่น้อง นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับทำไงได้นะครับนะ ฝนฟ้านี่มันเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้นะครับเราทำได้แค่ นะครับรับมือกับเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นนะครับเป็นเรื่อง ธรรมชาติเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ธรรมชาติเป็นยังไงเราทำหน้าที่ได้แค่ปรับตัวแล้วก็นะครับรับสภาพ เราไปบังคับไม่ได้ บังคับฝนบังคับฟ้าบังคับจิตใจคนกับบ่ได้คือกันพี่น้องนะครับ ใครคิดอะไรยังไงใครเป็นอะไรยังไงมันก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลไปนะครับ นี่กีซียูก็นะครับหดหัวหดสวน ตามปกติอีกเช่นเคยนะครับนะแล้วก็พูดคุยกันไปเรื่อยๆพี่น้องนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สั้นๆ พูดคุยกันเล็กน้อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ